The hope is love, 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 oh oh. The hope is love, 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 oh oh.
สวัสดีค่ะ แก้วค่ะ วันนี้นะคะ เรากลับมาพบกันอีกแล้วนะจ๊ะ ตัวนี้แก้วแอบตื่นเต้นเบาๆ ใครที่ติดตามกันมาหลาย ๆ คลิปก็จะรู้ว่าแก้วอ่ะไปญี่ปุ่นมาใช่ไหมประมาณแบบ4-5 วันหรือว่า 3-4 วันไม่แน่ใจไม่ได้นับนะคะ ก็ได้ลองเล่นผลิตภัณฑ์ของญี่ปุ่นตัวหนึ่ง แล้วรู้สึกว่าเฮ้ยแกเก๋อะแปลกอะจริง ๆ ถ้าใครที่ติดตามใน Instagram หรือว่า FanPage อย่างเงี้ยจะเห็นรูปรีวิวเล็ก ๆ น้อย ๆ ไปแล้วนะคะ ซึ่งผลิตภัณฑ์ตัวเนี้ยเขามีการันตียังไง เดี๋ยวให้ดูนะคะ นี่เลยจ้า อันนี้ชื่อแบรนด์ว่าmaNaraนะคะ คือต้องบอกก่อนเลยนะ ถ้าใครที่ไปญี่ปุ่นแล้วเห็นแบบรูปแบบเนี้ย แล้วก็เขียนเลข1แล้วก็คอสเมคุณต้องโดน คุณต้องซื้อใช่ไหม ก็เลยจะเอามาพูดถึงสั้นๆ ให้ทุกคนได้ฟังกันว่า เฮ้ยมันเป็นยังไง แล้วก็อีกไม่นานก็จะเข้าไทยแล้วด้วย ชื่อเต็มๆของเขาคือmaNaraนะคะ Hot Cleansing Gel Cleansing ที่ทำความสะอาดเมคอัพบนใบหน้าของเรา เป็น Cleansing แบบร้อนก็แปลก อันแรกแก้วไม่ได้มีแค่อันเดียว แก้วก็เลยรู้สึกปลาบปลื้มเป็นพิเศษนะคะ อันแรกอันนี้นะคะ หลอดแรกแก้วได้มาจากที่ไปร่วมงานกับเว็บ toykoluxey ที่ไทย บอกว่ามันดีมาก มันเลิศมากนะคะ อยากให้เอากลับมาลอง พอลองเล่นไปแล้วรู้สึกว่า ก็เลยต้องเอามาพูดกัน ตอนที่แก้วไปญี่ปุ่นคือแก้วได้มาอีก 2 อันแบบนี้ ก่อนที่จะไปดูล้างหน้าเต็มๆนะคะ คือแบบเราจะคลีนออกให้หมดนะ จุดนี้เราจะไม่มีเครื่องสำอางไว้นะคะ ตัวหลอดเป็นอย่างนี้ คือเขาจะออกเป็นเหมือนไข่แดง จริงๆแล้วเขาเป็นกลิ่นส้มนะ แบบส้มแบบส้มมาก ปึ๊บปึ๊บเป็นเนื้อเจลแบบนี้ แล้วกลิ่นเขาอะจะออกเป็นกลิ่นส้มเลย พอเราถูไปอย่างเงี้ย คือเราจะรู้สึกอุ่นๆ มันไม่ใช่เจลร้อนแบบร้อนลวกหน้านะ คือมันเป็นแค่อุ่นๆเฉยๆ ต้องลองเองจะรู้ว่ามันแบบมันอุ่นมากจริงๆนะคะ พร้อมจะมาเทสประสิทธิภาพนะคะของmaNaraนะคะ Hot Cleansing Gel นะคะว่านางจะล้างเครื่องสำอางออกไหมนะคะ เดี๋ยวมาดูกันเต็มๆเลยนะคะ ก็ก่อนอื่นก็จะบีบออกมา ประมาณ1เดี๋ยวก่อนละกันครึ่งหน้านะคะ ป้ายลงไปแบบนี้ อุ้ยสีน่ากินนะคะ สีเหมือนไข่แดงนะคะอันนี้สเต็ปการนวดของเขานวดวนแล้วก็ขึ้นไป เราจะไม่ยกลงมานะคะ ส่วนหน้าผากเขาก็จะนวดปุ๊บปุ๊บแล้วก็เลื่อนลงมาปุ๊บปุ๊บปุ๊บอย่างนี้นะคะ จริงๆแล้วเรานวดวนทั้งหน้าเลยดีกว่านะ นวดยกขึ้นแบบนี้นะคะ แล้วก็วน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 ปุ๊บวนวนวนปุ๊บอย่างเงี้ย นวดยกขึ้นปุ๊บปุ๊บ เห็นไหมว่า พวกบลัชออนเงี้ยมันก็ออกนะจะบอกว่าตอนนี้หน้าแก้วแบบ อุ่นมากและหน้าเงาวาวโดยธรรมชาติเลยค่ะการนวดอย่างเงี้ยก็จะทำให้เราเอาสิ่งสกปรกแล้วก็สิ่งอุดตันเครื่องสำอางที่อุดตันหรือว่ามลภาวะที่เราไปเจอข้างนอกมาระหว่างวันแล้วก็แบบหมักหมมเครื่องสำอางเข้าไปอีกอะไรอีกอย่างเงี้ยมันก็จะทำให้มันออกไปนะคะให้ผิวเนียนนุ่มสุขภาพดีจมูกเขาจะลูบลงอย่างนี้อย่างนี้ แบบนี้นะคะ ซึ่งแก้วก็ดูตามรูปเขาแหละ <laughs> อ่านไม่ออกนะคะดูเอาเดี๋ยวจะเอาลิปออกนะลองใช้อันนี้อย่างเดียวเลยก็ถูกไปซึ่งแก้วปัดมาสคาร่าที่กันน้ำด้วยแหละทาอายแชโดว์สีนิดหนึ่งนะคะเดี๋ยวก็จะวนเอาแล้วแก้วจะมองยังไงอะ โอ้ยแก้วลืมตาไม่ได้อะทำไงอะ โอ้ยแก้วลืมตาไม่ได้อะทำไงดีอะ แล้วจะลุกไปล้างหน้าไงอะ ตายแล้วตายแล้วตายแล้วเราก็ไปล้างหน้ามาเรียบร้อยแล้วนะคะทุกสิ่งทุกอย่างออกหมดพอล้างออกมาแล้วมันดูนุ่มมากจริงๆแล้วมันก็แบบ เป็นขนตาเราแล้วแหละนี้แต่ว่าอายแชโดว์ทุกสิ่งทุกอย่างที่เห็นลุคก่อนหน้านี้ที่ล้างไปคือหมดเกลี้ยงนะคะปากยังแบบซีดเลยอะก็จะมีวิธีการบอกการเช็ดนะคะแล้วก็ ไม่เป็นไรทำแบบเราก็ได้เช็ดไปเลย นะคะแต่ว่าค่อยๆซับเราจะไม่ถูหน้าแรงๆนะคะเพราะว่าเดี๋ยวรอยเหี่ยวย่นจะมานะคะโอเคอันนี้คือหลังทดลองใช้ cleansing แบบเจลตัวนี้นะคะหน้าที่ได้ ประมาณนี้ไฝมานะคะ หนวดมานะคะเห็นทุกสิ่งทุกอย่างนะคะคิ้วก็เป็นสีดำแล้วคือจะบอกว่ามันล้างมาสคาร่าคิ้วออกที่แก้วปัดมาค่อนข้างจะเยอะให้มันเป็นสีทองนะคะก็ออก เทสประสิทธิภาพของเจ้าmaNaraตัวนี้แล้วเรียบร้อยนะคะก็หวังว่าเพื่อนๆจะตื่นเต้นไปพร้อมๆกับแก้วในคลิปนี้นะคะคือขนาดนี้คือ200กรัมนะคะก็ใหญ่ใช้ได้นานเลยนะคะสรุปสำหรับแก้วนะคือแบบเขายืนยันด้วยตัวเนี้ยเครื่องหมายตัวเนี้ยใครไปญี่ปุ่นก็ต้องรู้ใช่ไหมว่ามันใช่อ่ะใช้ในวันที่แต่งหน้าเบาๆแล้วก็อยากได้แบบอารมณ์แบบต้องการให้ผิวนุ่มลื่นหลังล้างอะไรอย่างเงี้ยหวังว่าทุกคนอ่ะจะถูกอกถูกใจกับสิ่งที่แก้วนำมาพูดถึงในวันนี้ให้ได้ฟังกันนะคะถ้าชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์นะคะแล้วก็ข้อมูลผลิตภัณฑ์หรือว่าใครที่อยากรู้อะไรเดี๋ยวถ้าจะมีอัปเดตหรือว่าเข้าไทยแล้วเมื่อไหร่อะไรยังไงนะคะก็จะทิ้งไว้ให้ตรง description box ด้านล่างเลยนะคะวันนี้ลากันไปเท่านี้ค่ะเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอต่อไปค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
こうやって君が強くなってゆくのはいつか誰かを守る。